เห็ดแครอทจ้า ดอกงามๆพี่น้อง พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง เห็ดแครอทจ้าพี่น้อง พูดนะจ้าดอกหนึ่ง นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง มากับพ่อใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ ดอกหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง นี่ มากับพ่อใหญ่เด้อพี่น้องคุณ นายแบบ เฮ็ด <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้อง เอ้ย เจ้าของเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดแครอท สีคือกันกับแครอทบ่พี่น้อง กินแซ่บเด้อจ้าเห็ดนี่ แซ่บจ้า กรอบๆ พี่น้อง มึงก็ดูล่ะ คือดอกใหญ่คักแน่พุ้นน่ะ เอาเป็นหนึ่ง จิ้มแจ่วพี่น้อง เห็ดแครอทจ้า ดอกงามคัก พี่น้อง เห็นบ่นี่
Was ist das?
Maronen, schöne Maronen, schau mal. Ja.
Aha.
Und diese Backenpins. เห็ดหยังบุนี่พี่น้อง เอาเบิ่งก่อน เห็ดหยัง อุ้ย กินบ่ได้ดอก พี่น้อง มันเห็ดอีหยังเนี่ย
Ach Mann.
Was ist denn?
Die beißen nicht immer zu.
Ja. อุ้ย พี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก แต่ว่าดอกงามๆ เห็ดอีหยังน้อเนาะ กินได้บ่น้อ น่ะ เพียดอกหนึ่งพี่น้อง มีแต่ดอกจูๆ งามๆ แม่พี่น้องมึงเนี่ย ข้อยบ่ฮู้จักดอก มันบ่แม่นเห็ดแม่ไก่นี่ พี่น้อง เห็ดถั่ว นี่พี่น้อง เอา กิ่งไปใส่ แต่ว่าดอกนั่นเฒ่าแล้วพี่น้องมึงเนี่ย เฒ่าแล้ว พี่น้อง เห็ดแม่ไก่เด้นี่ เห็ดดำนะจ้ะพี่น้อง ออกเป็นกอเป็นกอ พี่จ้ากอหนึ่งอีก นี่จ้ะ น่ะ เป็นกอจ้ะ
Alles voll.
เนี่ย คนนี้ดอกหนึ่ง พ่อใหญ่เป็นผู้พ้อจ้ะ นี่กองนี่พี่น้อง Gib mir Messer. Messer.